สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจริญจามเหล่าในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับก็วันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องกดผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การรบกันที่ในประเทศเมียนมานะครับเรามาที่ในพื้นที่ภาคตะไกกันก่อนนะครับที่ในจังหวัดอินโอและในหมู่บ้านของมินตานะครับก็ลงมาในหมู่บ้านมินตาและลงมาในปะเลกงนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมาลายที่ได้บุกเข้าไปในจังหวัดภาคตะกายนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนดักซุ่มโจมตีนะครับเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาและมีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องมินลายนะครับเข้ามาลาดตระเวนและบินไปมาสองรอบนะครับก็ได้ถูกฝ่ายสไนเปอร์ของกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่กองตะกายนะครับได้ยิงโดนเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องมินลายห้านัดนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายก็ได้ลงล้วนที่มันดาเลนะครับในพื้นที่ที่ได้เกิดการประทะกันก็ในพื้นที่ของกะดีนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายนะครับที่ได้ขนขบวนเข้ามาในพื้นที่ก็มีการเดินขบวนเข้ามาอยู่สองพื้นที่นะครับก็มาเจอกับกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ ฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้ใช้จังหวะที่ได้ดักซุ่มโจมตีตามท้องถนนต่างๆนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องหลายก็ได้สูญเสียทหารเป็นจำนวนมากก็ได้หันมาใช้ทางอากาศยานแทนและมาทิ้งระเบิดใส่ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนชาวปะเลสามลูกทำให้บ้านเรือนถูกไฟไหม้ไปสิบห้าหลังและบ้านเรือนเสียหายไปย่อยยับอีกร้อยกว่าหลังคาทั้งหมู่บ้านนะครับก็ฝ่ายกองทัพลูกน้องมาลายที่ได้บุกเข้ามาในพื้นที่ได้เดินขบวนเข้ามาก็ได้ถูกฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนกระหน่ำยิงให้กองทัพลูกน้องหลายล้มตายเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมากและได้รับบาดเจ็บในตามกว่าห้าสิบกว่ารายนะครับที่ได้เสียชีวิตไปก็ห้าสิบเอ็ดนายนะครับแต่ว่าในพื้นที่ที่ได้เกิดการประทะกันกับกองทัพลูกน้องหลายที่ได้ขนขบวนเข้ามานะครับก็มีการเสริมเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์และและทหารเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฝ่ายกองทัพลูกน้องหลายที่ได้บุกเข้ามานะครับใช้จังหวะที่มีการฝ่ายกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่มีการฝึกทหารและซ่อมทหารอย่างหนักนั้นนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่ได้ประจำการลาดตระเวนในหมู่บ้านของเปรนะครับก็ลงมาในพื้นที่ของกินโอก็มาโดนนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องหลายก็มีการเสริมทัพและเสริมขบวนและอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นไปทางแม่น้ำอินดับดีนะครับก็ได้ถูกโจมตีด้วยอาวุธและลูกจรวดขนาดใหญ่นะครับโจมตีเรือยักษ์ของกองทัพลูกน้องมาลายรับความเสียหายไปอีกหนึ่งลำนะครับและพร้อมทั้งวันทุกข่าวสารต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังปกป้องพี่น้องประชาชนยึดได้และเอามาแจกจ่ายพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอลายที่ได้ขนขบวนและลำเลียงมาในแม่น้ำบิดาบดีนะครับเพราะว่าไม่ทันได้ตั้งดักนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน บาร์ ดี เอฟ แอม บาร์ ดี เอฟ สามกองกำลังนะครับไล่ดักยิงโจมตีกระหน่ำใส่กองทัพลูกน้องมินอลายนะครับใส่อย่างหนักเลยนะครับเพราะว่าในพื้นที่ที่ไล่มาเผชิญกับกองกำลัง พี ดี เอฟ นั้นก็ถูกทางเรือยักษ์ของกองทัพลูกน้องมินอลายจมหายไปในแม่น้ำอิตาบดีนะครับและฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอลายก็ได้เสียชีวิตไปอีกสามรายในแม่น้ำอิตาบดีและระบาดเจ็บไม่ต่ำกว่าแปดนายนะครับและฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอลายก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์บินมาลาดตระเวนทิ้งระเบิดไปทุกทิศทุกทางและยิงปืนโกลไปใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับความเสียหายก็เป็นพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงและทรัพย์สินต่างๆข้างตามหมู่บ้านนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังเพื่อกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้ประจำการในหมู่บ้านต่างๆนั้นก็ได้มีการได้เปรียบกว่ากองทัพลูกน้องมินลายอยู่แล้วนะครับว่าในพื้นที่ดังกล่าวที่ได้เกิดการปะทะกันนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายแท้ทางเฮลิคอปเตอร์มากวาดยิงนะครับแต่ไม่โดนกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนแต่อย่างใดนะครับเรามาต่อกันที่กองกำลังกะเหรี่ยงที่รัฐกะเหรี่ยงที่ได้เกิดการปะทะกันนะครับประเด็นที่สองนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องนราที่ได้บุกเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับก็ได้มีการสังหารลูกน้องนรายไปไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดนายและระบาดเจ็บแปดนายนะครับในพื้นที่ดังกล่าวที่ได้เกิดการปะทะกันนั้นก็เป็นในพื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับเพราะฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น แอล เอ ไล่ลาดตระเวนประจำการและมีในพื้นที่ต่างๆที่ได้ดักระเบิดไว้นะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องหลายที่ได้ขนขบวนรถเข้ามานะครับก็มาเตรียมใส่ดักระเบิดของกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ทำให้ยานพาหนะของกองทัพลูกน้องหลายและเสียหายไปสองคันนะครับถูกไฟเผาไปอีกห้าคันนะครับและมีการทำลายทิ้งด้วยนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องหลายก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับก็เลยมีการหยุดการเดินทางเข้าไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นในเวลาที่กระหน่ำยิงกันและปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับพี่น้องประชาชนที่ได้ประจำการในพื้นที่และมีในหมู่บ้านต่างๆนั้นก็ได้ตื่นตระหนกตกใจและพากันหนีออกจากหมู่บ้านนะครับเหตุที่เกิดการประทะกันนะครับเพราะฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ได้เปรียบกว่านะครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ก็ได้มีการยึดครองพื้นที่ต่างๆและมีการทิ้งระเบิดอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองหลายต้องได้ถอนออกในพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับแล้วเรามาในพื้นที่จังหวัดเมียวดีนะครับก็ได้มีกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ เข้าไปบุกค่ายของกองทัพลูกน้องเมืองหลายนะครับที่เป็นตำรวจเจ้าหน้าที่นะครับไล่จากหารลูกน้องเมืองหลายที่เป็นตำรวจเจ้าหน้าที่ไม่ต่ำกว่าสิบกว่านายนะครับก็ไล่ยึดอุปกรณ์และทรัพย์สินต่างๆของตำรวจเจ้าหน้าที่ของทหารลูกน้องเมืองหลายนะครับก็เป็นในจังหวะของตำรวจเจ้าหน้าที่เมืองหลายไม่ทันได้ตั้งหลักนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ได้จัดการไปเรียบร้อยนะครับในพื้นที่ที่ราชการกองทัพลูกน้องเมืองหลายก็ได้เปลี่ยนในเขตเมียวดีและในจังหวัดเมียวดีนะครับเพราะว่า บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนในเวลาเที่ยงคืนนะครับถึงมาในวันนี้ชาวกะเหรี่ยงที่เป็นกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ก็ได้ขนกำลังยกทัพเข้าไปจู่โจมตีบุกค่ายของตำรวจเจ้าหน้าที่กองทัพลูกน้องเมืองไหลนะครับยึดได้ทั้งหมดนะครับก็จับได้ทั้งเป็นจีนายนะครับที่ได้สังหารไปก็ไม่ต่ำกว่าสิบกันนายนะครับในพื้นที่ที่ได้เกิดการประทะกันก็ใกล้กับจังหวัดเพชรบุรีนะครับแต่หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านมาโกเลนะครับก็เลยมีการทหารไปเรียบร้อยนะครับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์และทรัพย์สินต่างๆพร้อมทั้งเครื่องแบบและชุดของตำรวจเจ้าหน้าที่ของทหารลูกน้องเมืองลายและแผงจราจรต่างๆที่เป็นเครื่องใช้สอยในการทหารและการเจ้าหน้าที่ใช้อยู่นั้นนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น แอล เอ ยึดได้ทั้งหมดนะครับและฝ่ายกองทัพลูกน้องนารายก็ไม่พอใจนะครับก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์บินลาดตระเวนและมีการทิ้งระเบิดไปตามหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่ได้มีในหมู่บ้านนะครับพี่น้องประชาชนก็ได้ตื่นตระหนกตกใจพากันนี้นะครับที่ฝ่ายกองทัพลูกน้องนารายใช้ทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์มาทิ้งระเบิดใส่ไปทั่วทุกทิศทุกทางและหลังสนานหวั่นไหวทั่วไปหมดเลยนะครับพี่น้องประชาชนก็ไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านได้หนีออกจากหมู่บ้านไปหาที่ปลอดภัยนะครับในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบหกนาทีและมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องหลายที่พยายามเสริมกองพันเข้ามาในพื้นที่สองกองพันนะครับที่เป็นข้ามยาสามศูนย์สี่ข้ามยาสามศูนย์หกนะครับก็เข้ามาเผชิญกับกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับก็ได้มีการปะทะยิงกันไปมาทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่สามารถยุติการยิงกันได้นะครับก็ได้มีการสูญเสียและบาดเจ็บอยู่ทั้งสองฝ่ายนะครับในเวลานี้พี่น้องประชาชนก็ได้ตื่นตระหนกตกใจและพักอาศัยอยู่ตามพื้นบ้านต่างๆนะครับเพราะว่ากลัวระเบิดลูกใหญ่ของกองทัพลูกน้องเมืองลายที่ได้ใช้ทางเฮลิคอปเตอร์ทิ้งลงนั้นนะครับก็พี่น้องประชาชนก็บาดกลัวนะครับในครับการกระทำของกองทัพลูกน้องเมืองลายทำกับพี่น้องประชาชนนะครับก็เอาเป็นพี่น้องประชาชนนั่นแหละครับที่เป็นเป้าหมายของกองทัพลูกน้องเมืองลายที่จะได้ใช้ทางเฮลิคอปเตอร์และทางอากาศยานทิ้งใส่นะครับก็ได้ทิ้งใส่บ้านเรือนต่างๆหรือเป็นโรงเรียนและที่พักพิงอาศัยบ้านว่าวัวสดนะครับที่พี่น้องประชาชนมีในหมู่บ้านหรือมีในค่ายพักพิงนะครับก็เป็นเป้าหมายของกองทัพลูกน้องนารายที่ได้ใช้ทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ทิ้งใส่อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับถึงมาณเวลานี้ก็ไม่สามารถยุติและการยุติการยิงกันได้นะครับเพราะฝ่ายกองทัพลูกน้องนารายก็พยายามจะจู่โจมตีพยายามจะฆ่าล้างให้ได้ที่สุดนะครับเพราะว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่มีในประเทศนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาเย็นนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีทุกๆท่านครับ